Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวสวัสดีนามสกุลวิริยะประเสริฐชื่อเล่นชื่อน้องมิ้นค่ะ
ส่วนผมชื่อเด็กชายดุลพัฒน์นามสกุลอินทรสมบัติชื่อเล่นชื่อน้องจูเนียร์ครับ
พบกับพวกเราในรายการกระโดดโลดเต้นช่วงกระโดดเสนอหน้า
ในรายการ กระโดด กระโดดเสนอ
ช่อง Super Model Network ค่ะ
สว หนึ่ง
หนึ่ง สามและสิบค่ะ จูเนียร์จูเนียร์เคยเป็นสิวมาหรือเปล่าเลยคะ
เคยครับ
แล้วตอนนี้ใช้อะไรให้มันออกไปเหรอคะ
โฟมล้างหน้านะครับน้องมิ้น
เหรอคะ หนูว่าจูเนียร์เนี่ย เปลี่ยนโฟมล้างหน้ากลายเป็นสบู่ดีกว่าไหมคะ
สบู่อะไรเหรอน้องมิ้น
ก็เฉลยก็ได้นะคะ สบู่ Black Beauty สบู่ความลับแห่งความงามที่ถูกเปิดเผยภายใต้อมตะแห่งสีดำไงล่ะคะ
และสั่งซื้อสั่งจองได้ที่ไหนเหรอน้องมิ้น
ก็ Super Model Network ไงล่ะคะ
และมีเบอร์โทรไหมน้องมิ้น
ศูนย์ก็มีสิคะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์ไงล่ะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว
แต่ลงแล้ว
พวกเราก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์